เจริญธรรมสำนึกดีค่ะวันนี้มาพบกับรายการ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ สัมมาพาไป
ไป กับดาค่ะ
โมกค่ะ
กับตอนที่มีชื่อว่า
การปฏิบัติธรรม
การปฏิบัติธรรมในงานกสิกรรมค่ะ
ใช่ค่ะ ว่าแต่ว่าเราอยู่ที่ไหนกันคะพี่ดา
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สวนเพอร์มาคัลเจอร์ค่ะ
โอ
น้องโมกรู้ไหมคะว่าสวนเพอร์มาคัลเจอร์เนี่ยอยู่ส่วนไหนของหมู่บ้านราชธานีอโศก
้ หืมง่ายมากเลยค่ะ อยู่ข้างๆกับบวรตรงข้ามโรงปุ๋ยค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่แปลงฟักค่ะ ซึ่งฟักที่เห็นนี่นะคะก็คือแปลงฟักเก่าแล้วนะคะนี่ ซึ่งฟักเนี่ยถูกเก็บไปเมื่อวานนี้ค่ะ ซึ่งเป็นวันบวร น้องโมกรู้ไหมคะว่าวันบวรคืออะไร
วันบวรก็คือวันที่มีทั้งบ้านวัดโรงเรียนค่ะ มาอยู่ร่วมกัน ซึ่งก็นานๆทีจะมีค่ะ แล้วไม่รู้เอ๊ะนานๆทีนี่ยังไงคะพี่ดา
ก็คือในหนึ่งสัปดาห์นะคะ ก็จะมีแค่วันเดียวก็คือวันจันทร์เท่านั้นค่ะ จะรวมทั้งสมณสิกขามาตย์ชาวชุมชนนะคะ
อืม
แล้วก็นักเรียนสมณสิกขาทำงานร่วมกันเลยค่ะ เป็นวันบวรอย่างแท้จริงเลยค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะ ก็เป็นวันบวร เขาก็เลยมีการโฮมแฮงปลูกกระเทียมนะคะ แล้วก็มีการเก็บฟักค่ะ ซึ่งฟักที่ลูกใหญ่ที่สุดในสวนนี้นะคะ มีน้ำหนักถึง สิบแปดจุดหก กิโลกรัมเลยค่ะใหญ่มากๆค่ะ
โอ้
ซึ่งฟักที่ได้นะคะ ก็จะนำไปประกอบอาหารแปรรูป แล้วก็มีการแจกจ่ายให้ชาวให้ชาวบ้านละแวกใกล้เคียงด้วยค่ะ
อืม
ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะมีบุกด้วย แล้วก็ผู้ดูแลเนี่ยมีชื่อว่าแม่เปลี่ยนแสงสุขค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูภาพบรรยากาศในช่วงงานมหาปวารณาที่ผ่านมา แล้วก็จะมาดูกันว่าเออคนที่ทำสวนเนี่ย คนที่ทำงานกสิกรรมเนี่ย เขามีการปฏิบัติธรรมร่วมกับการทำงานยังไงบ้าง สภาพจิตใจในการทำงานเนี่ยเออต้องลงแรงกายแรงใจในการทำงานเนี่ย
อืม
เขามีภาษาอะไรบ้างยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ แต่ว่าที่จะไปดูเนี่ยคือเป็นของคลิปเก่าในช่วงงานมหาปวารณาที่ผ่านมานะคะ ไม่ใช่ของปัจจุบันค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็ยังมีฟักเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
ดูกันเลยค่ะ ไปเลย
นะ
ข้ามนี้แหละ
โอ้เดินง่ายจังเลยนะสวนไม่เปลี่ยนไม่มีหนามเลย
ค่ะค่ะ
เออไม่เปลี่ยนคิดยังไงถึงเอาบุกมาปลูกนะบุกมันเยอะจังเลยที่อาป่าเห็นน่ะ
ก็พูดถึงตอนแรก ๆ เราก็แบบว่าพ่อแม่เราพาเคยปลูกอยู่ปลูกกินน่ะ
จ้า
เราก็เก็บพันธุ์มาจากบุรีรัมย์นั่นแหละ
บุกบุกนี่มันมีมันดียังไงเนี่ยไม่เปลี่ยนถึงชอบอ่ะ
ไอเราก็ว่าว่ามันกินต้นก็ได้ กินหัวก็ได้ ที่เราชอบว่าน้ำท่วมมันก็ไม่ตาย
อ๋อค่ะเอามาเอาพันธุ์มาจากบุรีรัมย์อยู่ที่บ้าน
ที่เราชอบ ใช่
ตรงนี้ก็จะมี permaculture ที่เป็น ต้นบุกแล้วก็เป็นเข้าสู่พืชแบบแบบชิงช้า <laughs> ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนทำชิงช้าให้ฟัก
อืม ใช่
อ่าคิดยังไงคะถึงทำแบบประเภทเถาต่อจากเพอร์มาคัลเจอร์เนี่ย
ไอ
ฟักพวก้เนี้ย
มันมันคือเราเรา หน้าฝนนี่เราก็จะเปลี่ยนเป็นปลูกพวกไม้ตระกูลเลื้อยอ่ะ
อ๋อ
พอพอฤดูกาลหน้าหนาวเราก็จะเป็นปลูก ไอ้พืชอีกอีกอย่างหนึ่งแต่ทีนี้พอเราปลูกแล้วพอถึงฤดูหนาวมันยังไม่หมดเราก็ต้องเลี้ยงเขาไว้ก่อนให้มันแก่
ค่ะ โอ้โหรู้สึกว่าฟักนี่สวยงามมาก
เนี่ยฟัก เราก็ปลูก
ลูกโตทั้งนั้นเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่เปลี่ยนไอ้บริเวณนี้นี่ที่เป็นค้างถาวรนี่นอกจากฟักแล้วเราก็ปลูกอ่ะบวบที่ไม่เปลี่ยนบอกเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ผ่านมาที่ขาบวบแต่เราไม่ได้ปลูกผสมผสานกัน
อืม อ๋อแสดงว่าแยกหมวดหมู่
แยกกัน ค่ะแยกหมวดหมู่ออก
อ๋อค้างนี้ก็เป็นฟักตลอด
ใช่
อ๋อค่ะ
ค่ะเป็นฟักตลอด
และนี่ทำไมมันเป็นฟักที่ลูกยาวมากนี่มันเป็นพันธุ์ของมันหรือว่ายังไงคะ
ไอ้นี่เป็นพันธุ์ที่เราเก็บไว้ปีที่แล้ว
อ๋อ
ที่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 เราปลูกว่ามากที่สุดได้หลายตันที่สุด
ใช่ ใช่
ที่ว่ากินไม่หวานไม่ไหวแจกแจกก็ไม่หวานไม่ไหวจนคนไม่อยาก
กินไม่ไหว
จนได้ขายส่งให้เขาไปทำอะไรขนมเปี๊ยะ
<laughs> ดูสิคะท่านผู้ชม มันใหญ่จริงๆนะคะโดยเฉพาะลูกนี้ไม่เปลี่ยน อาป่าว่ามันครึ่งตัวไม่เปลี่ยนนะเนี่ย <laughs> ลูกใหญ่มากเลย
ค่ะใหญ่ใหญ่มาก จ้ะ
นี่เราแสดงว่าพืชพันธุ์ที่เราปลูกเนี่ยเราปลูกแล้วเราก็เก็บพันธุ์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราเก็บพันธุ์ด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ ไม่เปลี่ยนเนี่ยที่คะ อ๋อลูกนั้นใหญ่กว่านะคะโอ้สิกมาศมาชี้ให้ดูเนี่ยโอ้ลูกนั้นใหญ่จริงๆไม่เปลี่ยนเดี๋ยวเราไปดูลูกที่ใหญ่ๆตรงนั้นน่ะนะ
อืม นี่นี่ลูกสองลุง
อันนี้ลูกนี้ก็ใหญ่แต่ลูกนั้นมันทั้งอ้วนทั้งใหญ่อะไม่เปลี่ยน
อืม
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหนะคะลูกนั้นนะคะเราต้องไปดูตรงนั้นได้ไหมเนี่ยไม่เปลี่ยนเหยียบไปได้ไหมเนี่ย
อืม มันมันมี นั่นเอ้ย
เหยียบไปได้ไหมตรงเนี้ย
ได้
อ่ะถ้างั้นเราเหยียบขึ้นไปแล้วก็ไปให้ท่านผู้ชมได้เห็น
อันนี้ อันนี้อันนี้ลูกยาวแต่ไม่ยาวอันนี้ลูกยาว
อันนี้ลูกยาวแต่ลูกใหญ่เนี่ยมันอยู่ตรงโน้นไม่เปลี่ยนดูสิท่านผู้ชมค่อยๆดูไปนะคะ
อันนี้ลูกยาว นี่ลูกยาว
อ๋อกอดได้ไม่มันคันคายนะคะสิคะมาศ
อืม <laughs>
<laughs>
ไอ
โอ้โห
ไอไอไอนี่ลูก
ดูเดี๋ยวมานั่งตรงนี้เลยเนี่ยให้เห็นเลยเนี่ย โอ้โห ลูกลูกฟัก
เราเรา เราจะเก็บพันธุ์มันด้วย
อ๋อลูกนี้นี่คือตั้งใจจะเก็บพันธุ์นะคะ
ก็ก็เก็บพันธุ์ที่ลูกใหญ่ๆเราจะเก็บพันธุ์ให้มันได้มากที่สุดแล้วก็กระจายแจก คนอื่นเขาไป ปลูกด้วย
ค่ะ
ก็สิขมาศผาแก้วคิดไว้อย่างนั้นว่าให้เก็บพันธุ์ให้มากที่สุดปีนี้เราก็จะเอาไว้ให้มันแก่มากที่สุด
อ๋อ แก่มากที่สุด
พันธุ์พันธุ์มันจะได้แบบว่าเมล็ดมันจะได้เต่งอ่ะ
เออแล้วก็เวลาเอาไปแบ่งปันพี่น้องเราปลูกก็จะได้ง่ายโอ้ปีกายนี่เห็นแจกทางรายการโทรทัศน์เลยนะคะ
ใช่ มันจะได้ง่ายขึ้นดี ใช่ใช่ปีนี้ก็จะ
มันเยอะมากจริง
ปีนี้ว่าจะเอาแบบนั้นแหละคือใครยังไม่ได้ก็ให้ให้ขอมาที่สิกขมาศผาแก้ว
ๆค่ะ อืมท่านรายการโทรทัศน์ของท่านนะเนาะ
อืม ใช่
ไม่เปลี่ยนเราทำงานในระบบบุญนิยมเนี่ยเกิดเห็นภาวะของ ใจที่เป็นผู้ให้ของไม่เปลี่ยนแล้วเกิดผลผลิตมากมาย และมันส่งผลถึงการปฏิบัติธรรมลดละของไม่เปลี่ยนยังไงคะกับการทำกสิกรรมไร้สารพิษ
จะพูดถึง มัน มันก็เหมือนว่าเออเรา เราได้มาเจอพ่อชาตินี้เราได้มาเจอพ่อท่าน เพราะถ้าว่าท่านให้เรียนรู้จุดนี้
อืม อืม
ว่าเราเป็นผู้ให้ เราก็เออ เมื่อเมื่อเมื่อเราจะมาทำที่ว่าเดินตามรอยพ่อเราก็ต้องเป็นผู้ให้ก่อน ผู้ให้ว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้แล้วคิด เอาคืนไหม
อืม
ก็ตรงนี้เราก็ได้เรียนรู้ทำใจแล้วคือดูใจตัวเองว่า
ค่ะ
ให้เพื่ออะไร ให้ให้ให้เพื่อเสียสละหรือให้เพื่อจะเก็บเกี่ยวเอาประโยชน์ว่าให้เขาชื่นชม
ให้เขาชื่นชมว่าเราเป็นคนดีคนเก่ง่
เออ เออใช อันนี้เราก็ได้อ่านเจาะลึกลงไปในใจตัวเองมันก็ได้เรียนรู้ว่าเออเราให้ต้องให้จริงๆให้ไม่หวังเขาจะเอายังไงไปทำอะไรอาจจะผิดบ้างถูกบ้างเวลาเขามาเอาของเรามันเสียหายบ้าง
ค่ะ อ่า
เราก็มันได้ทำใจตรงนี้แหละ
ได้วางใจเนาะ
เออได้วางใจว่าเออพี่น้องเราแต่ละคนเขาก็ทำเอาเวลาเอาของเขาเอาไม่เป็นมันก็อาจเสียหายเราก็เออเข้าใจ
ค่ะ
คือคือเราจะ พยายามมองจิตวิญญาณของเราให้ให้รู้ตามความเป็นจริงที่เหมือนพ่อเราสอนน่ะ
ค่ะ
เออมันก็ได้ประเมินประเมินแต่ละวันแต่ละวันแต่ละ ชีวิตของเราทำ
ใช้ชีวิตในสัมมาริยมรรคอันมีองค์แปด่
หมุนเวียน ใช
กับสัมมากัมมันตะตรงนี้
ใช่
ทีนี้การปฏิบัติศีลของแม่เปลี่ยนเนี่ยค่ะกับอาชีพการทำกสิกรรมเนี่ยตอนนี้แม่เปลี่ยนถือศีลห้าหรือศีลแปดคะ
ถ้าพูดตรงๆก็ไม่เรียนก็ ศีลห้านั่นแหละคือกินข้าวสองมื้อ
ศีลห้าอธิศีล
แต่แต่เราก็ พยายามแบบว่ารักษาศีลให้ให้มันบริสุทธิ์ แต่มันก็ถ้าการทำกสิกรรมมันก็ได้ประมาณหนึ่งบางทีมันก็ผิดพลาดที่
อืม ค่ะ
ที่เราขุดเราอะไรโดน สิ่ง
โดนสัตว์ตายแต่ว่ามันก็เช็คดูว่าเราไม่ได้เจตนาฆ่าอ่าก็ก็วางใจตรงนี้นะคะ
ใช่ เออ ใช่ใช่ ใช่ก็ ยอมทำใจเพราะเราเลือกทำตรงนี้แล้ว เราต้องเสียสละ
อืม ค่ะ
อะไรมันจะเกิดขึ้นวันข้างหน้าก็ทำตรงวันนี้ให้ดีที่สุด
อ๋อค่ะ
ก็คือว่าวิบากกรรมนะมันมีจริงใช่
ค่ะ
แต่ก็เราก็ยอมต้องยอมรับสิ่งนั้นที่มันเกิดขึ้นแล้ว
เพื่อได้ประโยชน์เพื่อประโยชน์ที่มันมากกับหมู่กลุ่มอืม
ใช่ ใช่ ที่การเสียสละของเราว่าเออพอการทำเกษตรก็มีคนเลือกน้อยที่สุดไม่ค่อยแบบว่าเออไม่ค่อยมีใครอยากลุย
ค่ะ
ให้เปื้อนเออ
ตากแดดตากฝนนะ <laughs> ค่ะ
เออใช่ เราก็เลยว่าเออ ชาตินี้ก็เราก็ยอมตรงนี้
ค่ะ
ทำตรงนี้ให้ดีที่สุดที่เราตั้งใจแล้วอะไรอุปสรรคอะไรที่มันเกิดขึ้นก็ช่างมันเถอะเราก็ยอมรับความเป็นจริงของเรา
ค่ะ ค่ะ อืมและทีนี้รอบนี้ขึ้นปีที่ห้าสิบเอ็ดของโพธิกิจของพ่อครูเนี่ยไม่เปลี่ยนตั้งจิตตั้งใจจะทำอธิศีลอย่างไรบ้างคะในช่วงงานมหาปรณาครั้งนี้
ถ้าพูดถึงก็ การการที่แม่เบียนตั้งใจตลอดมาก็ไม่ใช่ว่างานภาวนาหรืองานอะไรก็ตั้งใจสูงสุดก็คือการได้ให้เป็นผู้ให้อ่ะ การว่าเออให้ให้ให้ทุกคนแบบว่าเขามีความสุขเมื่อเขาต้องการอะไรเขามาหาแล้วก็ให้เขาได้มีประโยชน์ไปใช้
มี
ก็คือนี่คือการตั้งใจตั้งแต่แรกแต่ว่าเออช่วงงานเราทำอะไร แต่ถ้าพูดถึงกำลังมันก็ไม่นั่นแล้วระยาวแล้วเราก็เลย
ปีนี้อายุเท่าไหร่คะขออภัยนะคะ
ปีนี้ก็หกเก้า
หกสิบเก้าแล้ว
อีกไม่กี่เดือนก็
จะเจ็ดสิบ
จะเจ็ดสิบแล
แต่ก็แข็ง้แรงนะคะยังยังแข็งแรงยังยังดูไม่เหมือนคนเจ็ดสิบเลยเนาะคือได้เห็นนะคะท่านผู้ชมวิถีชีวิตของผู้ปฏิบัติธรรมซึ่งในวันนี้ได้มาเจาะถึงวิถีชีวิตของนักกสิกรรมไร้สารพิษที่เป็นหลักสำคัญได้สร้างอาหารให้กับชุมชนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพืชผักหรือว่าในเรื่องของอ่า
ว ก็ พอได้ ค่ะ
สถานที่ที่เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนนะคะก็ได้มาเรียนรู้ตรงนี้ด้วยหัวใจสำคัญนั่นก็คือการปฏิบัติศีลซึ่งไม่เปลี่ยนบอกว่าไม่เปลี่ยนก็ถือศีลห้าแต่ก็ทำอธิศีลในแต่ละข้อไปเรื่อยๆแล้วก็มีหัวใจที่เสียสละที่อยากจะให้การให้นี่ทำให้ชีวิตมีพลังอยู่เสมอถึงแม้ว่าเจ็ดสิบปีแล้วก็ดูยังอ่อนเยาว์ไม่แก่ตามวัยนะคะถึงแม้ว่าจะผมสีขาวมากแต่กำลังเนี่ยเราดูปริมาณงานเพอร์มาคัลเจอร์ที่มีทั้งหมดสิบสอง สิบสองภูเขาน้อยๆแล้วก็มีงานงานปลูกต้นไม้เถาโอ้โหพื้นที่พื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่คะที่ไม่เปลี่ยนรับผิดชอบ
ถ้าพูดถึงถ้า รวมทั้งแบบว่าที่นี่มันมีสามคนเนาะ
ค่ะ
ที่เป็นหลักๆอ่ะ
ค่ะมีทั้งหมด
คุณสมัยแล้วก็เปิ้ล
อ่า ค่ะแล้วก็ที่ไม่เปลี่ยนดูแล
เราจะ ใช่ใช่มันแบ่งคนละโซน
อ่า
ส่วนที่จะลงปลูกกระเทียมนี่ฝั่งฝั่งซ้าย ก็ของเปิ้ลฝั่งขวาของ เออนั่น
ของอาสมัย
เออใช่เราจะแบ่งโซน
นี่จะปลูกกระเทียมปลูกหอมด้วยนะคะเห็นไหมคะน่ะแปลงที่เตรียมไว้แล้วนั่นก็คือปลูกหอมปลูกกระเทียมกำลังอยู่ในขั้นตอนการปลูก
ใช่ ค่ะอันนี้ก็คือยกให้เขาดูแลแล้วก็ทำแต่เราก็เหมือนเป็น
ค่ะ ค่ะ
ผู้ผู้แบบว่าช่วยปรึกษาว่าขาดอะไรอ่ะ
เป็นพี่ใหญ่ อ่าเป็นผู้บริหารบริการของส่วนนี้เนาะ
ทำอะไรเออใช่ ช่วยเขาเป็นผู้ผู้ผู้รับใช้เขาก็แล้วกัน
อ่าเป็นผู้รับใช้ค่ะเป็นพี่ใหญ่ว่างั้นเถอะเพราะว่าปักหลักมาอยู่นาน
เออเป็นผู้รับใช้ อืม อืม
ประโยชน์ชีวิตนักปฏิบัติธรรมก็ได้แล้วประโยชน์ตนประโยชน์ท่านก็ได้แล้วไม่เปลี่ยนต้องการจะเผยแพร่ให้พี่น้องที่ถ้ามีโอกาสมาเยี่ยมเยือนเนี่ยไม่เปลี่ยนสามารถจะสื่อสารบอกองค์ความรู้ได้ไหมคะ
ก็พูดถึงก็แต่เป็นความรู้ของพื้นบ้านบ้านของเราที่พ่อแม่เคยพาทำเราก็ อาจจะบอกได้แต่ตามฐานะที่แบบว่ามัน พูดตามภาษาพื้นบ้านอ่ะมันไม่ใช่วิชาการเราไม่เก่งทางนั้น
อืม
แล้วแต่ถ้าพูดตามแบบว่า พื้นบ้านเป็นพี่เออเป็นพี่เป็นน้องที่ว่าเออมา
แบ่งปันกันด้วยน้ำใสใจจริงเอ
เออแบ่งปันรู้ดูแลใช่ เราก็
อเนาะ
พอพอพอพูดได้
พอได้ยินดีนะคะด้วยหัวใจที่ให้โอ้วันนี้มามาเยี่ยมเยียนที่สวนเพอร์มาคัลเจอร์นี่แบบคุ้มมากทีเดียวนะคะได้รู้องค์ประกอบได้รู้จุดเริ่มต้นโอ้โหไม่ไม่ใช่นานเนาะ
ค่ะยินดีด้วยค่ะค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันอุดมสมบูรณ์น่ะถ้าจะพูดไปแล้วปีหกสองที่น้ำท่วมมากๆก็รอดพ้นได้นี่คือศาสตร์พระราชานะคะที่พวกเราได้ใช้วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็วิถีพุทธด้วยวันนี้ขอบคุณแม่เปลี่ยนแสงสุขค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ และถัดมาจากแปลงฟักแล้วก็แปลงบุกนะคะ ก็จะเป็นแปลงกระเทียมค่ะ ซึ่งอยู่ด้านหลังของดากับน้องโมกนี่เองนะคะ
เย้
ซึ่งในส่วนของแปลงกระเทียมตรงส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นการดูแลของป้าเปิ้ลค่ะ เราจะไปดูกันว่าป้าเขาเนี่ยมีการปฏิบัติธรรมร่วมกับการทำงานยังไงบ้างนะคะ
อื
โอ้ลมแรงมากเลยค่ะน้องโมก
ม
ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เข้าเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการปฏิบัติธรรมในการทำงานของป้าเปิ้ลกันค่ะ แต่ว่าคลิปที่เราจะมานำเสนอเนี่ยเป็นคลิปในช่วงงานมหาปรณาที่ผ่านมานะคะ
อืม
ซึ่งไม่ใช่ตอนปัจจุบัน ตอนปัจจุบันก็คือปลูกเรียบร้อยแล้ว คลิปที่เราจะให้ดูเนี่ยเขากำลังเตรียมแปลงกันอยู่เลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะไป
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะวันนี้วันอาทิตย์ที่เจ็ดพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ดิฉันอยู่ที่สวนเพอร์มาคัลเจอร์ฝั่งที่ปลูกหอมปลูกกระเทียมค่ะหลังจากที่ฟังธรรมะพ่อครูสมณะโพธิรักษ์เสร็จแล้วพวกเราส่วนหนึ่งก็ได้มาเสียสละแรงกายมาช่วยกันเตรียมแปลงแล้วก็ช่วยกันปลูกหอมปลูกกระเทียมที่สวนนี้นะคะจะเห็นได้ว่าแปลงที่พวกเราจะปลูกนี้จะเป็นระดับเป็นแปลงที่ยกระดับ จะได้แก้ปัญหาในเรื่องของการกำจัดหญ้าต่างๆนะคะ ตอนนี้พวกเราก็ทำดินจนพร้อมที่จะปลูกแล้วนะคะเตรียมดินดีมากทีเดียวช่วงนี้สังเกตว่าจะได้ยินเสียงระฆังนี่คือช่วงเวลาที่พวกเราทำจนกระทั่งจะถึงเวลาไปทานข้าวแล้วค่ะแต่ละคนก็ดูทำงานกัน ขยันขันแข็งนะคะ นี่แหละค่ะหัวใจของผู้ที่มีจิตใจที่เสียสละ จะทำอะไรก็จะมีความมุ่งมั่นมีความวิริยะภาคเพียรอยู่เสมอเพราะว่าเป็นวิถีชีวิตของผู้ที่มีสติสัมปชัญญะทำกิจการงานที่เป็นกุศลแล้วก็ถ้าหากว่าพิจารณาจิตในจิตของตนเองลดละกิเลสได้แล้วก็จะเป็นถึงผลบุญนะก็คือตัดกิเลสได้ลดละชำระกิเลสในจิตสันดานตนเองจากการทำการงานนะคะตอนนี้ข้างหน้าดิฉันก็คือพี่เปิ้ลเจ้าของโครงการนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปพบกับพี่เปิ้ลเลยนะคะ
วางแผนกัน อันดับแรกก็วางแผนการวางแปลงอะค่ะ แล้วก็ ก็เตรียมแปลงปลูกกระเทียม
ค่ะ
ผลิต ตอนแรกมันก็ต้องมันก็เป็นหญ้านะแล้วทีนี้ก็พากันมาเอาหญ้าก่อนแล้วทีนี้ในงานมหาปวนานี้ก็ ทางญาติธรรม ก็มาช่วยเตรียมแปลง
ค่ะ
เตรียมแปลงปรับแปลงให้มันเสมอใส่ขุดให้ส่วนมากก็เป็นให้เด็กนักเรียนขุด
ค่ะ
ขุดร่องให้แล้วก็โรยแกลบให้แล้วผู้ใหญ่เราก็มาต่อ
ค่ะ
ต่อมาเกลี่ยเกลี่ยดินให้เข้ากับ ให้มันให้ให้มันคลุกเคล้าแล้วให้แปลงมันให้มันเสมอกันอะไรอย่างเงี้ยปรับสภาพดินให้มันเสมอไหมให้มันตรงหนึ่งเป็นบ่อเป็นถุงๆต่ำๆนี่ค่ะ
ให้มันคลุกเคล้ากัน คาดว่าเราจะผลิตกระเทียมได้ประมาณกี่ตันคะปีนี้ที่วางแผนไว้
อันนี้ยังไม่เคยประเมินเลย
เหรอคะ
<laughs> ค่ะ
พอกินไหมคะในแต่ละปี
อันนี้ ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่อยู่อยู่ในครัวไม่รู้ว่าเขาใช้ประมาณเราหน้าที่ปลูกอย่างเดียว
มีหน้าที่ปลูกอย่างเดียวจริงๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะมีใช่ค่ะมีหน้าที่ปลูกอย่างเดียวว่าพอไม่พอนี้อันนี้เราไม่รู้เลยไม่ทราบทราบเลยค่ะคือปลูกอย่างเดียว
ในฐานะที่เป็นนักปฏิบัติธรรมที่อยู่กับงานกสิกรรมเนี่ยค่ะ มีการทำใจมีการลดละฝึกฝนกิเลสตัวเองยังไงบ้างคะที่จะให้จะเจียนไอตัวตนกิเลสของเราออกไปนะคะ
โหเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นสายยึด
ค่ะ
สายยึดแล้วก็สายเป๊ะ
ค่ะ
แล้วก็เพื่อนมาปลูกมันอย่างนี้เราจะวางแผนว่าต้องให้ได้อย่างนี้อย่างนี้นะ
ค่ะ
ตาแล้วมันก็ไม่ได้อย่างใจเราสักอย่างอะนะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่อย่างเงี้ยแต่เราก็
ค่ะ
มามาค่อยๆตามเก็บ เอาตามใจกิเลสตัวเองให้มันคือมันให้ดูดีอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าแต่ก่อนเนี่ยเราจะไม่เอาเลยนะคนที่มาทำให้งานเราเสียแต่ตอนนี้ยอมได้
ใช่จะไม่เอา ใช่ค่ะ ยอมยอมหมู่
เสียบ้างแต่ก็มาเก็บรายละเอียดที่หลังได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใจที่มันเปลี่ยนไปแล้วได้สัมผัสความสบายขึ้นยังไงบ้างคะ
มันก็ เหมือนกับว่าเราไม่ทุกข์ไม่ยึดยึดก็ยึดอยู่ยึดยึดก็คืออยากให้มันดูดีแต่เราก็วางใจได้แล้วเราก็ไม่คาดหวังไม่คาดหวังว่าจะเออจะได้อย่างใจตัวเอง
อ๋อ ค่ะ
ตอนในทีนี้จะถ้าเราอย่างใจตัวเองเราก็ทำเองเก็บหาง
อ่า
เอาได้เท่าเท่าที่เราทำได้มีแรงทำได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้ก็เราก็ปล่อยไป
ค่ะ
ตามตามเหตุปัจจัยมันของแต่ละวันนะคะอาปะ
ค่ะ ในช่วงงานมหาปรณาครบรอบพ่อครูบวชได้ห้าสิบเอ็ดปีพรรษาปีนี้ค่ะ
ค่ะ
ที่ตั้งจิตตั้งใจจะฝึกฝนลดละพัฒนาตนเองเพื่อตอบแทนพระคุณของพ่อครูในเรื่องอะไรคะ
ก็อยาก ตัดกิเลสแต่แต่มันยังไม่ได้อะแต่พยายามก็
ตัวสักยะที่จะตัดคือเรื่องอะไรคะ
ก็คือ เอาแต่ใจ คือความยึด
ค่ะ
ความยึดเราอยากให้ลดละ ให้มากกว่าเก่า เหมือนให้มันเบาบางกว่าเก่าที่เราไม่ต้องไปแบกมันแบกกับสิ่งที่เราได้รับมอบหมายอะไรอย่างเงี้ยให้มันเบาบางแล้ว ประเด็นนี้แหละค่ะ
ค่ะ
ไม่ยึดมาก
ไม่ยึดมาก
ค่ะ
และวิธีการปฏิบัติที่จะไม่ยึดมากพี่ใช้สูตรยังไงที่มันจะถอนจากไอ้ความยึดได้เนี่ยค่ะ
ก็ ยังไม่ได้เลยนะคะว่าจะพยายามฝึก
เหรอคะ ก็คือตั้งใจที่จะฝึกแต่ก็เห็นว่ามันยังยังไม่ได้อยู่
ใช่ค่ะ มันยังไม่ได้อยู่
แสดงว่าต้องอยู่กับกระบวนการกลุ่มอย่างต่อเนื่อง
ได้ค่ะ
ถ้ามีโอกาสก็ไปสนทนาธรรมกับท่านสมณะท่านสิกมาศเพื่อจะได้เจอวิธีการทำนะคะ
ค่ะ
หวังว่าพี่จะมีความสุขกับการทำงานในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
ลดกิเลสได้แล้วก็ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมหอมที่ปลูกนี้ได้กี่เดือนแล้วคะ
ค่ะ อันนี้ปลูกไว้ทั้ง ทั้งปีเลยค่ะ ไม่มีการมันหมด เนื่องจากมันจะตาย มันเป็นหอมเลย หรือว่ามันเป็นหอมเลยที่ว่ากินทั้งหัวทั้งต้น คือเอาไปทำกับข้าวกิน
ค่ะ
กินสดก็ได้ เอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้น่ะ หอมตัวนู้นนะคะ
ค่ะ
มันกินได้ปลูกได้ทั้งปีเลยค่ะ
แสดงว่าพวกฐานงานของเราก็จะปลูกอยู่อย่างต่อเนื่องให้มี
ค่ะ ค่ะ
มีอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ มันเหมือนแบ่ง เราแบ่งไปปลูกต้นใหม่ตรงที่มันตาย แกมที่มันตายขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วมันก็งอกขึ้นมาใหม่ แล้วก็กินได้ทั้งปีเลยค่ะ
ค่ะมีความสุขยังไงกับงานกสิกรรมคะพี่
มัน มันได้ตากแดด แล้วเรารู้สึกว่าเราแข็งแรง มีความสุขตรงนี้เราไม่ค่อยได้เจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ย เป็นก็มันสบายสบายอะค่ะ อยู่แดด แต่มันก็ทนอยู่นะ ทนกับแดด <chuckles> บางครั้งมันสู้ไม่ไหวเหมือนกันก็เป็นลมแดดกลางแดดอย่างเงี้ย ก็ต้อง แต่ก็อยู่ได้ <chuckles> อยู่ได้ ก็มันทำให้ร่างกายเราแข็งแรงอะ
แล้ววิถีชีวิตของการเป็นนักปลูกนักสร้างพืชผักเนี่ยจะสรรยังไงกับการไปฟังธรรมะคะ
ก็พยายามตัดรอบตัวเอง ช่วงที่กลางวันนี้ทำไม่ได้เลยแดดเนี่ย ที่นี่ช่วงมันจะได้งานช่วงแต่เช้าก็ยันเย็น แต่เราจะต้องที่ว่าทางนี้ก็เน้นให้ไปฟังธรรม เราก็ต้องตัดรอบเป็นบางวัน ช้ามั่งเร็วมั่งแต่ส่วนมากถ้า ถ้ารู้ก็จะตัดรอบเร็ว ไปทันการกับที่จะไปฟังธรรมศาลา แต่บางครั้งก็บางทีไปฉีดยาวัคซีนอะไรนี่เราก็โดนกักตัว กักตัวเราก็เออมันก็ไม่ก็ทำงานตอนเย็นได้ค่ำหน่อยก็ได้งานตรงนี้ เราก็ไม่ได้ต้องตัดรอบไปฟังธรรมแล้วก็ฟังทางวิทยุเอโทรศัพท์เอาอย่างเงี้ยค่ะ
ทำงานไปด้วยแล้วก็ฟังทางออนไลน์ไปด้วย
ใช่ค่ะ ย่อยธรรมะบางทีเราไม่ไปเราก็ฟังทางออนไลน์เอาอย่างเงี้ย
ค่ะ แสดงว่าชีวิตพี่นี่ไม่เคยห่างจากศาลาเลยแม้ตัวจะไม่ได้ไปที่ศาลา
ค่ะ
ก็เป็นโชคดีของชีวิตที่อยู่ในยุคของออนไลน์นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งชีวิตของผู้ปฏิบัติธรรมที่บวรราชธานีอโศกในเรื่องของการสร้างอาหารอันดับแรกให้กับชุมชนและก็แบ่งปันกับสังคมต่อไปค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ค่ะ ในการปฏิบัติธรรมร่วมกับการทำงานเนี่ย พวกเราทางทีมงานสัมมาพาไปเนี่ย พวกเราก็ต้องปฏิบัติธรรมในการทำงานเหมือนกันนะคะ น้องโมก
ใช่ค่ะ
แล้วน้องโมกเนี่ยมีการปฏิบัติธรรมร่วมกับการทำงานยังไงบ้างคะ
ค่ะ ของหนูนะคะ ก็หลักๆเลยก็คือเวลาส่งงานไม่ทันค่ะพี่ดา คือบางทีเนี่ยกิเลสมันก็จะแบบอ้างขึ้นมาทันทีเลยค่ะว่าแบบเฮ้ยเราไม่ว่างเรากินข้าวเราเรียนเราทำงานเราติดนู่นติดนี่ติดนั่นเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าในด้านดีๆจิตใต้สำนึกลึกๆเลย <laughs> มันก็จะบอกมาว่าเออมันเป็นข้ออ้างของเราเองเรายังจัดสรรเวลาได้ไม่ดีพอค่ะแล้วก็รู้สึกว่ายังต้องฝึกอีกเยอะเลยค่ะพี่ดา แต่หนูว่าการทำงานร่วมกับคนอื่นเยอะๆเนี่ยมันดีนะคะเพราะว่ามันทำให้หนูได้แบบ
อืม
รู้จักพัฒนาตัวเองแล้วก็มีคนมาคอยตาม take care เราแบบคอยหาบอกว่าเราว่าแบบเออเรายังต้องปรับปรุงตรงนี้นะตรงนี้นะซึ่งในหลายๆครั้งเนี่ยเรายังมองไม่เห็นในข้อบกพร่องของตัวเองค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออมาเรียนแบบเนี้ยมันก็ได้ฝึกเยอะดีค่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองค่ะ
แล้วของพี่ดาล่ะคะ
ของพี่อะคะก็คือแบบพี่รู้สึกว่าแต่ละวันเนี่ยผัสสะเยอะมากก็คือการทำงานร่วมกับผู้อื่นเนี่ยย่อมมีปัญหาอยู่แล้วนะคะแล้วคือทั้งอารมณ์ของตัวเองแล้วก็อารมณ์ของผู้อื่นเหมือนกับกาละนี้เนี่ยเราต้องไปทำงานแล้วแต่ใจเรายังไม่พร้อมใจเรายังไม่อยากไปใจเรายังขี้เกียจหรือว่าบางทีไปแล้วทีมงานอารมณ์เสียอารมณ์ไม่ดีหรือตัวเราเองอารมณ์ไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็คือมันก็คือผัสสะที่เราต้องเจออะเราก็ต้องมีการแบบปฏิบัติธรรมในใจก็คือการทำใจในใจบางทีก็ต้องแบบพยายามที่จะเออทำนู่นทำนี่ให้ตัวเองอารมณ์ดีขึ้นหรือว่าถ้าเป็นในด้านของคนอื่นก็คือ
<chuckles> อืม
พยายามถามเขาว่าเขาเป็นอะไรแล้วก็หาวิธีแก้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ คือการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะก็คือต้องแบบ หัดที่จะฟังรับฟังผู้อื่นให้มากขึ้นคือพี่อะเป็นคนที่แบบเอาแต่ใจตัวเองมากเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่อย่างเงี้ยก็คือการทำงานร่วมกับผู้อื่นเราต้องเน้นฟังคนอื่นด้วยอะคือเราจะเอาความคิดเน้นแต่ความคิดของตัวเองไม่ได้อะค่ะก็คือนั่นแหละต้องหัดฟังคนอื่นให้มากๆเลย
อืม
นั่นแหละค่ะ
อืม
ก็ประมาณนี้เลย
เอะว่าแต่ว่าต่อไปเราจะไปเรื่องอะไรต่อคะ
โมกรายการเราใกล้หมดเวลาลงแล้วค่ะ
อ้าว โอ
ค่ะ
้
สำหรับรายการของเรานะคะก็ได้หมดเวลาลงแล้วค่ะสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่
ช่องทาง Facebook นะคะ
ชื่อเพจว่า
บุญนิยมโฟโตกราฟเฟอร์
บุญ <laughs> บุญนิยมโฟโตกราฟเฟอร์ค่ะและช่องทาง YouTube
บวรราชธานีอโศกค่ะหรือว่าจะพิมพ์เป็นชื่อรายการเลยก็ได้นะคะว่ารายการสัมมาพาไปเจอแน่นอนค่ะ
ค่ะฝากกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะดิ้ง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 
ติ๊ง ค่ะสำหรับวันนี้ ดาและน้องโมกนะคะแล้วก็ทีมงานทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะบ๊ายบายแล้วกลับมาพบกับความติงตองของพวกเราเลยนะคะขอบคุณค่ะ
เตือนความสำนึกดีค่ะบ๊ายบา ย อย่าลืมมาดูนะคะ <laughs> ไป ร้อน
ตายแน่เติร์ด พูดแต่มันหยุดหาแล้วตอนไม่ต้องเอาอะไรแล้วเอาอะไรนะเครดิตเครดิตห้านาที เมื่อวานก็ถ่าย เอาไปลง เจริญธรรมสำนึกดีค่ะวันนี้มาพบกับรายการ
สัมมาพา
ไป กับตอน การปฏิบัติธรรม
ในทางกสิกรรม
ไปดู คลิปเมื่องานมหาปวารณาที่ผ่านมากันค่ะ